ตอนนี้กำลังจะติดตั้งคอยร้อนนะคะ ทุกคนจะติดตรงไว้ตรงล้ออะไหล่นะคะ
อืมจะไปถ่ายให้บ่
บอบอ นะคะ ติดบริเวณนี้ไม่ต้องส่องไฟมาก
อ๋อ
นี่ค่ะ
เนี่ยก็ ตัวนี้ดัดแปลงใส่เอา อันนี้เป็น เกินว่า อันนี้ไฟฟ้า เรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อนยังดอก มาดัดแปลงใส่ น็อตกับยาวแน่อยู่ดอกมาที่สับมันมันกับยาว มันยัง ขันได้
นี่ค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน
ทุลักทุเลเนี่ย เอา เราจะหาวิธีใช้ตัวนี้ไม่ยาว ยาวเป็น นิดเดียวคน คิดว่า
ภาษาน้องคือบ่ลองคันคือเฮาสิเอาแบบเก่าคล้ายๆเก่าอะ เฮาบ่หาแบบ หาในออนไลน์เบิ่ง
ไม่ไม่มันมันสามารถลองได้อยู่ คิดว่ามันยาวนิดเดียวเราสามารถหามาห้องเอา ลองแล้วขันเขาแน่นๆไปเลย
แล้วตัวนั้นมันจะหลุดบ่ล่ะตัวข้างๆที่มันขันระหว่างต่อช่วงต่อมันไว้นะ
นะ มันไม่หลุดหรอกเราก็คุมไปดิ ขันเขาแน่นๆไม่หลุด แล้วก็จะเบิ่งกันว่าเราต้องใส่อหย่าง มันค่อยสิ ลองเอาเขาจำลงก่อนนะ นี่ครับได้ของดีมาแล้ว นี่ นี่ของดี อยู่ที่ดี แล้วปาดก่อน กันกระแทกสับดี นะครับกันกระแทก ดีเอา เลย เริ่มใส่ สมองเลยเนาะ
ได้ยางรองเท้ามานะทุกคน เราจะมา ทำให้เขาแบบ แน่นขึ้น
นิดเดียวจริงๆมันไม่ได้หลายขนาด แต่ว่า คอมแอร์คอยร้อน ลมเตาคอยร้อน ลงที่ดินเปิดดูดดูดอากาศลงล่าง
กลางๆไว้เด้อ
เนี่ยครับ เอาไว้แบบนี้ อู้ มันจ่อแรงครับ มันจ่อแรงคือใส่ให้เบิ่งเลยนี่ครับ เป็น มันสิอยู่หม้องล้ออะไหล่นี่ครับ เกือบฮ้อง นี่เป็น เขาเอิ้นว่าอันนี้ของไฟฟ้า แล้วก็เนี่ยครับน็อตห้อยเฮ็ดไปมันนิดอยู่บ่กี่มิลเอง ผมก็ อะแดปใส่ว่าซั้นเถาะ ใส่คำว่าอะแดป โอ้ยจั่งซี้ไงให้เห็น นะครับ เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเผา
ตายมาแล้วก็เล็งหามันก็สิใกล้กว่านะ คุณคุณถึงห้า
เออ ใช่ครับ เป็นคอยล์ร้อนที่เราติดไว้ใต้ท้อง เนี่ย นี่ครับ คอยล์ร้อนตัวนี้คือพัดลม พัดลมคอย คอยล์ร้อน พัดคอยล์ร้อนนะ คอยล์ร้อนตรงใด
เอ ดี ซี
ใช่ เป็น แอร์ ดี ซี นี่เป็นตัวนี้คอมแอร์ ใช่ครับ แล้วเนี่ยติดไว้ใต้ของบัดดี้ เอิ้นว่าเนี่ย ก็คืออะแดปใช้ มันติดแต่ละรุ่นมันบ่คือกัน ไอ้นี่ก็เออเห็นว่าตัวนี้มันน่าสิคล้องได้ก็เลยไปซื้อ ดัดแปลงไปซื้ออันนี้มา ตัวบ่รู้ว่าดีบ่ดีแต่ว่าแข็งแรง
หมูเกิน
เออ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เอิ้นบ่รู้
ระบบไฟอ่ะ
เกี่ยวกับพวกอันไฟฟ้า นะครับ ก็มาเจาะหม้องนี้แล้วก็ร้อยน็อต กันคายไว้อีกสองตัว
ก็คือเข้าไปจอรถอ่ะเนาะ
อืม บ่ได้เจาะรถครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยัง แค่ถอดตัว เอิ้นว่าไอ้อยู่หม้องนี้เขาน่ะคืออิหยังวะ
รออะไร
อ่า ตัวหมุนล้ออะไหล่ออก อืม ตัวหมุนล้ออะไหล่ออกแล้วก็เอานำมาติดตั้งให้เลย บ่ว่าสิเป็น ผมคิดว่ามันเท่ากันหมด บ่ว่าสิเป็นสิบสองโวลต์หรือยี่สิบสี่โวลต์ สามารถติดตั้งได้เลย ถ้าเป็นแบบที่เขาใส่ตัวนี้มันให้ แต่ว่าคัน เพราะว่าของผมนี่ต้องไปต่อสายเนี่ยไปต่อสายอีก เพราะว่าจากด้านหลัง จากด้านหลังรถเนี่ย ไปข้างหน้าพูนมันไกล ผมได้ต่อสายเพราะว่าใส่ปลดออกมาจาก อีกคันหนึ่งเป็นมันสั้นกว่าคือปิกอัพ บัดที่นี่มาใส่บัดดี้บัดดี้คือท้าย กับหัวเก๋งมันไกลกัน ก็คงสิได้ต่อสายครับ ต่อสาย เป็นสาย ยาว ว่าซั่นเถาะ สายยาวๆ นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นี่คือคอม คอมสิบสองโวลต์ ตอนนั้นผมเลือกสิบสองเพราะว่าหยัง อ่าพอเรามองถึงการใช้งานของผมสิบสองโวลต์พอแล้ว ห้องโดยสารมันน้อย มันก็เย็นเร็วอยู่ เพราะว่าติดอยู่ในอัน สี่ประตูแคปของผม เนี่ย ก็ถือว่าเย็นเร็ว แต่ว่าเขาบอกว่าบางคนบอกว่า ยี่สิบสี่โวลต์สิเย็นเร็วกว่าเบอร์ แล้วก็แต่ว่ายี่สิบสี่โวลต์คือต้องใส่แบตที่หลายขึ้นอืม กะ กินแฮงแต่ว่าตัดไวอ่าเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าผมก็บ่เคยลองดอก แต่สิบสองโวลต์ก็ใช้ได้อยู่ครับ อืม อันไหนดีกว่าอันไหนด้อยกว่าผมบ่รู้เพราะผมบ่ได้ใช้สองอัน แต่ถ้าถามว่าดีบ่ก็พอใช้ได้ครับ เย็น คอมตัวนี้ก็ถือว่าเย็น ตอนกลางคืนก็ถ้าแบตสิบลิเธียม เพิ่นว่าสิบสองโวลต์ ยี่เออสิบสองโวลต์สองร้อยแอมป์ ถ้าเปิดส่ำยี่สิบห้านี่ได้สองคืนน่ะ เออ แต่ว่าต้องเปิดยามคืนได้แต่ยามเว็นนั่นได้แค่ประมาณมื้อหนึ่งครับ ถ้าเปิดเย็นแฮงหลายก็บ่ แต่ตามความจริงอ่ะ ผมว่าเปิดยี่สิบสามอ่ะ อยู่ได้หมดคืนสองคืนน่ะเนี่ยคอมตัวนี้ จะเย็น เพราะว่าห้องโดยสารแต่ก่อนมันน้อย มันอาจจะมาอยู่ในรถคันนี้ อาจจะเปลี่ยนไป อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบ อิหยังก็บ่รู้แบบว่าเอออาจจะเปลืองแบตขึ้นเพราะว่าห้องโดยสารเขาใหญ่ขึ้น มันอาจจะยากตัดกว่าเก่านะครับ เออก็สิเป็นแบบว่า เราก็คอยไปเบิ่งว่าผมสิเฮ็ดให้เบิ่งแบบใดว่ามันก็ มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ นี่คือคอมแอร์ อยู่ ใต้ท้องรถแทบ อ่าคันมองแบบ ท้ายรถเนี่ย อ่ะ เนี่ยครับ แทบบ่เห็นครับเนี่ยต้องก้มๆเบิ่งครับเนี่ย คอมจะอยู่ตรงนี้เลย นะครับใต้รถบัดดี้ คันอยู่ในระดับแทบบ่เห็นเลยครับ มันดีบ่ดีบ่โผล่ขึ้นล้ออะไหล่จ้อย นะครับ